อยากรวย100 ล้านค่ะ อยากมีความสำเร็จ ถามว่าคุณศึกษาไหมนะคะ สมควรที่จะต้องศึกษาเรียนรู้ทุกอย่างนะคะอย่างพี่คิมนี่เรียนตั้งแต่เมืองไทย ยันถึงต่างประเทศ เรียนยันแก่ เรียนยันเฒ่า เรียนจนวัย50ก็ยังเรียนอยู่นะคะ เพราะการเรียนการศึกษาทุกอย่างไม่ได้มีขีดจำกัดว่าคุณอายุ 80 100 ปีคุณไม่มีสิทธิ์เรียนนะคะ ทุกคนมีสิทธิ์เรียนเพราะเพื่อความก้าวหน้าของตัวคุณเองนะคะ แล้วพี่คิมเรียนมามาก ก็เลยอยากจะเอามาสอนเพื่อนๆทุกคนนะคะ การทำธุรกิจในระบบ AI นะคะ ทุกวันนี้การทำธุรกิจในระบบ AI หมายถึงการทำ graphic design นะคะ การสร้างภาพยนตร์ การสร้างเสียง การขับร้อง การดนตรี ส่วนมากจะใช้มากที่สุดในการทำ graphic design นะคะ graphic design คือการทำโฆษณา การทำโปรโมชั่นทุกอย่างนะ การสร้างภาพ การถ่ายรูป การทำโปรแกรม ทุกอย่างเนี่ยเกี่ยวกับ photography เขาจะใช้เยอะมากที่สุดนะคะ แล้วก็การ advertising เกี่ยวกับ